การเติม ing ที่คำกริยา ข้อ หนึ่ง กริยาที่มีสระและตัวสะกดตัวเดียว ให้เติมตัวสะกดซ้ำ แล้วค่อยเติม ing อย่างเช่น sitting sitting แปลว่า นั่ง ข้อ สอง pushing pushing แปลว่า ผลักหรือดัน สาม swimming swimming แปลว่า ว่ายน้ำ ข้อ สอง กริยาที่ลงท้ายด้วย e ให้ตัด e ทิ้ง แล้วเติม ing อย่างเช่น giving giving แปลว่า ให้ สอง writing writing แปลว่า เขียน ข้อ สาม driving driving แปลว่า ขับรถ ข้อ สาม กริยาที่ลงท้ายด้วย ie ให้เปลี่ยนเป็น y แล้วเติม ing อย่างเช่น dying dying แปลว่า ตาย ข้อ สอง tying tying แปลว่า ผูก ข้อ สาม lying lying แปลว่า โกหก ข้อ สี่ กริยาทั่วไปให้เติม ing ได้เลย อย่างเช่น drinking drinking แปลว่า ดื่ม ข้อ สอง doing doing แปลว่า ทำ ข้อ สาม eating eating แปลว่า กิน